สาม เอาไปไหนแล้ว ไหน เดี๋ยวก่อน ดูผักของเราด้วย ไหน ฮะ กินก่อนนี่ ให้ข้าวแล้วทำไมไม่กินเดี๋ยวพี่วิลเลียมมาแล้วพี่วิลเลียมตื่นแล้ว พี่วิลเลียมตื่นแล้วไหน ไหน จับมือก่อน จับมือ เอา จับมือก่อนสิ เร็ว จับมือกัน จับมือหน่อยนะ เออ อยากออกแล้วเหรอ อ่ะข้างขวา ขวาเร็ว ขวา อืม จับข้างซ้ายแล้วก็ตั้งข้างขวาด้วยสิไหน ดูหน้าสิ ไปไปเรียกพี่วิลเลียมไป มา มาดูผักของเรานะผู้ชม ฟอร์มสวยจริงๆฮะ ฟอร์มสวยจริงๆ มาแล้ว เรียกพี่วิลเลียมก่อนแล้ว เรียกพี่วิลเลียมสิ มาเทวดา มาเทวดา ค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะ ไปดูก่อนนะ ให้อาหารมันก็ไม่กิน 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 หมามาหากุญแจหมามายังไม่เจอที่อยู่ข้างบนห้อง ดอกมะลิ